เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวที่กลุ่มเรือประมงพาณิชย์ในจังหวัดสงขลาเขาประชุมกันนะคะเพื่อที่จะกำหนดท่าทีหากรัฐบาลยังไม่จ่ายเงินเยียวยาในโครงการซื้อเรือประมงคืนเพื่อเป็นการลดจำนวนเรือประมงในระบบนะคะโครงการนี้ผ่านมาแล้วหกปีค่ะแต่เจ้าของเรือประมงนับพันลำที่เข้าร่วมในโครงการยังไม่ได้รับเงินค่าเรือแต่ก็มีค่าใช้จ่ายในการดูแลสภาพมาโดยตลอดนะคะทำให้ในการประชุมเมื่อวานนี้ของหน่วยงานรัฐถูกจับตามองว่าจะมีคำตอบหรือไม่และท้ายที่สุดก็ยังคงไม่มีความชัดเจนว่าจะจ่ายเงินให้กับกลุ่มเรือประมงได้เมื่อไหร่ค่ะ การเตรียมออกมาชุมนุมกดดันให้รัฐบาลจ่ายเงินในโครงการซื้อเรือคืนให้กับเจ้าของเรือประมงพาณิชย์ยังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะเนื่องจากในการประชุมร่วมกันเมื่อวานนี้ของหน่วยงานภาครัฐหลายฝ่ายไม่มีคำตอบไม่มีข้อสรุปว่าจะจ่ายเงินให้กับพวกเขาเมื่อไหร่ค่ะทำให้สมาคมประมงจังหวัดสงขลาเรียกประชุมแกนนำในช่วงบ่ายวันนี้นะคะจะเป็นการหารือกันเพื่อกำหนดแนวทางในการเคลื่อนไหวและจะนำเสนอไปยังสมาคมประมงแห่งประเทศไทยให้เรียกประชุมนายกสมาคมประมงทุกจังหวัดในสัปดาห์หน้าค่ะนายสุรเดชนินอุบลนายกสมาคมประมงจังหวัดสงขลาระบุว่าเมื่อยังไม่มีกำหนดจ่ายเงินออกมาอย่างชัดเจนสมาคมประมงแห่งประเทศไทยจะกำหนดความเคลื่อนไหวพร้อมกันอาจจะมีการชุมนุมสาธารณะทั้งในกรุงเทพและตามแต่ละจังหวัดนะคะเนื่องจากเจ้าของเรือประมงพาณิชย์เดือดร้อนมานานต้องแบกรับภาระในการดูแลเรือเพื่อรักษาสภาพที่จะเข้าร่วมโครงการค่ะซึ่งกำหนดจ่ายเงินผ่านมาแล้วนะคะตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนค่ะ